มาครับผมพบกันเช่นเคยนะครับกับ thehe วันนี้นะครับผมเราก็จะมาทำคลิปในการ ทำอาวุธขั้น IV นะครับ เราจะมาทำอาวุธขั้น IV นะครับ ก็ผมก็ได้เอาอาวุธมาแล้วแหละ กดล็อกก่อนนะครับ โอเคไปเราไปทำอาวุธกันเลยเลยครับทำอาวุธกันก่อนนะ โอเคขั้น3โอเคมา ขั้น4โอเคครับ IV แล้วนะครับ ไม่ติดขาย ตัวกูทำไมมัน งองแงงอย่างเงี้ย <laughs> มาผมจะรีวิวแบบเร็วๆนะครับ เพราะว่าตอนนี้เป็นเวลา 8:50 นะครับเข้างานคือ 3 โมงเย็ดไป <laughs> มานั่งทำ อะไรงองแงงตรงนี้นะครับ หัวหน้าจะด่านะครับ มา ไปเลยครับผม3 ล้านก่อนนะครับ เอาหินมา เอามา แล้วก็กันแตก15 ลูกมามึงไม่ติดวันนี้กูจะติดวันไหนแล้ววะ ผมจะไปขิงนะครับ ผมจะไปขิง เราจะมามุมนี้มุมเดิมของเรานะครับ ให้ดอกไม้ครับให้ดอกไม้ กาบเสาปูน กาบเสาปูนนะครับ ฝังโกดผมฝังโกดบรรพบุรุษไว้ตรงนี้ <laughs> มา ไอวีเนี่ยมันสวยหรอกแต่มันไม่ติดขายกูจะได้หมดเวรหมดกรรมนะครับ ไม่ได้ขายกับเขาทีนะครับ จ้างมันครับเผื่อไปอาวุธทองแล้วติดอาวุธทองเอ็กดาโกออกแนวนั้นไป อ้าวลืมอะไรเนี่ย โอ้โธ ลืมอันนี้ครับ ลืมอันแดงนี่ครับ มา ไปก่อนเลยครับ 50,000 ปามติดอยู่แล้วนะ ปาม2ปาม3ปาม4นะครับ ติด8ไปเลยลูกพ่อ กระยองใหญ่ ติด ไม่ติด ไม่ติด3 ลูกแล้วนะเฮ้ย5 ลูก ไม่เอา ไม่เอา เฮ้ย มึงยังไงเนี่ย ปาโกรธแล้วเนี่ยกูจะปาโกรธแล้ว มากราบพี่กราบ บวก7ให้ผมพี่ ผมจะได้แปลนอื่น บวก5 4 บวกอะไรครับ6ไม่เอาครับไม่เอา เราโลภมากปลากระป๋องครับ นี่ตีให้หมดเลยครับ อันนี้ก็ไม่เอานะครับ บวกอะไรครับ6ก็ไม่เอาครับไม่เอาไม่เอา บวก6อีกไม่เอาไม่เอา ห่วย บวก7มา มา บวก6บวกยากปานนั้นบ่5บวก5บวก5เฮ้ยอะไรวะเนี่ย เอาละครับตรงนี้แม่ง หัวควยจัด พอตรงอื่นครับตรงคลัง หมดเงิน มีเป็ดกระตักทองแดงฮะ ยังไม่ติดให้เราเลยนะครับบวก7บวก7ไม่ลูก ยังบวก6อยู่นะครับคือ มันเอาเรื่องจริงครับ หมดแล้วนะเนี่ย ไปหินเหลืองมีเป็นกระตัก30ลูกนะไม่ได้เลยนะ บอกเลยว่าล่มจม ล่มจม54 นาที นายกูจะตีแล้ว การจะด่าแล้วนะ มานี่ ครับ แม่งยังกระสร้างของทอง แค่อันนี้นะ ได้มาแค่6ลูกเองเหรอ นี่ครับ ไหนดี ที่หินก่อนดิ ผมจะต้องไปซื้อหินนะครับเอามาครับ ดูดิอยู่นี่เท่าไหร่ 0.93 เลยเหรอ เรื่องนะ ซื้อแม่งมาให้หมดครับ รวยครับคนรวย เก็บมาประมาณ1,000 กว่าชาติ อ๋อ ซื้อมาทำหอกอะไรครับคือหินเหลืองผมมาเยอะแต่ไอเหี้ยทองแดงไม่พอ ไม่ได้ดู ก็มาเลย แดกมาเลยครับ 3,000 ครับ มาดิครับ 30M สร้างได้กี่อันก็สร้างได้ครับ20 ลูก มา เนี่ย บวก5อยู่ครับเหลืออยู่ไม่กี่ลูกแล้วนะ บวก7เถอะพี่ บวก6อยู่อะ เดี๋ยวผมต้องตีบวก6ขึ้นไปครับ5อยู่ บวก5อีก บวก7บวก7 บวก6ครับ เดี๋ยววัดดวงตรงนี้แหละ13 เมตรผม บวก8มึงถ้ามึงบอกกูว่า3ลูกนั้นทำได้มึงก็บอกกูเลยกูจะได้ทำ เจ็ดเป็ด เสียเวลาใช่ไหม <laughs> เอา รีวิวเลยก็คือ หมดนี่มันก็หมดเยอะแหละมัน3ผมเกือบ40ลูกอ่ะ ทั้งหินเหลืองหินรถอ่ะ หินเหลืองหินม่วงอ่ะผมหมดเยอะครับคือหมดไปเยอะมากนะกูจะตีได้คือถ้ามึงบอกว่าตีหินกันแตกประมาณ3ลูกโอเคกูพอเข้าใจได้ มันผมว่าการที่เราใช้หินแดงขั้นรถไม่ใช่หินแดงกันแตกไป3ลูกผมโอเคนะ มันไม่ได้เสียหายหลายอะไรเลย แต่มันตีการไปปีให้มันเป็น7คือมันยากมากชีวิตผมแบบตีการได้7นี่ยากมากของแดงผมไม่มี8ไม่มี7สักชิ้นเลยนะ โอ้แต่สวยครับสวยสวยจริง ล็อกเอาไว้ก่อนครับ เนี่ย ให้อย่างนี้ แต่มันใครตายวะ บวก8โอเคครับก็ผมจะใช้หอกนี้บวก8ไปก่อนนะเพราะว่า เดี๋ยวของทองเนี่ยเดี๋ยวผมมีเวลาเดี๋ยวผมจะมาทำคลิปต่อ คือโอ้โหแบบเสียหายไปหลายแสนนะเอาจริงนะ คลิปนี้หินม่วงแทบจะหมดคลังครับ โอเคครับก็คลิปนี้นะผมก็จะขอปิดแต่เพียงเท่านี้นะเดี๋ยวผมจะไปรีออฟหาเองอีกทีนะเดี๋ยวคลิปมันจะยาวนาน เดี๋ยวของทองเนี่ย เดี๋ยวผมจะขอ หมดไปแค่กี่ลูกเองอะ น่าจะ3ลูกเองนะคือ ว่าดวงเฮงมากนะกับหินกันแตกเหลือ12ลูก แต่หิน กระโดดกับหินรถเนี่ยมันหาง่ายครับมันยังพอหากันได้ หินกันแตกมันหายากนะ แม้กิจกรรมมันจะแจกมา ทีก็เถอะนะครับ ถามว่ามันพังไปเยอะไหมมันก็พังไปเยอะ แต่แลกมาด้วยกับการที่เราทำติดแล้วทำได้มันอย่างน้อยมันก็ไม่เสียกำลังใจมากครับ โอเคคลิปนี้ผมก็ยังไม่ขออะไรมากครับ ขอตัวลานะผมขอบคุณสำหรับคนที่ติดตามรับชมนะผม นี้ขอตัวลานะครับผมสวัสดีครับ รีบเข้างานก่อน
Ay, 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 ay.